ทุกคนครับผมมีสปอนเซอร์แล้วนะครับ ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีนั้นมีชื่อว่า Easy เป็นร้านขายบอทที่คุณภาพดี และโปรแกรมต่างๆของ Discord ราคาสุดย่อมเยาและสบายกระเป๋า แต่สำหรับท่านใดต้องการโค้ดส่วนลด 5% เขียนแค่ JET15 คุณก็ได้โค้ดส่วนลดแล้ว เชิญรับชมคลิปให้สนุกนะครับ
Okay, we're nearly there. Research lab is through that archway. Let's move.
เอาละครับก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพวกผมเจษครับ วันนี้เรามาอยู่เกมเอเลี่ยนปะทะพรีเดเตอร์นะครับ ซึ่ง EP ที่ 5 แล้วนะครับ ก็เริ่มกันเลย เหมือนเนื้อเรื่องคร่าวๆเหมือนจำไม่ผิดว่าเรากำลัง
Whoa, look at the size of this place.
โอเคตามสบาย
No wonder they kept the colonists so far away.
หวังว่าจะ EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายนะ
I guess this is where the trouble started.
เพราะว่าผมเริ่มจะ เลี่ยนกับไอเกมนี้แล้ว ก็ภาวนาแหละว่ามันเป็น EP สุดท้าย ผมเรียนกับไอเกมบ้านี่แล้วอยากจะหลุดพ้นจากไอเกมวนลูปนี้ ได้นะโอเคแต่หมดเลยเฮียนี่เสียงอะไรก็รู้แล้วว่ามันทำอะไรเฮ้ย จะไรอ๋อโทษทีเปิดไฟ โอเคเหนื่อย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 ไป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 เร็วเร็วเร็วเดินเดินตามเขาไอ้เหี้ยภาวนาว่า EP นี้เป็น EP สุดท้ายนะ เพราะว่าผมเริ่มจะเหนื่อยละกับไอ้เกมนี้อ่ะซึ่งไอ้เกมเนี้ยเนื้อเรื่องมันอาจจะสั้นๆก็ได้เพราะว่าไม่รู้ ดิ
I must admit I'm surprised to see you here.
โอ้
Our hunter friends must be losing their edge.
ไอ้เหี้ยแก
Perhaps luck has been on your side. My name is Carl Bishop Whalen, and this is my facility.
เออ ไหวเปล่า
All you have to do is leave, and I give you my word you will not be pursued. At least, not by any of my personnel.
Shit, can you believe this guy? He's got to pay for this.
ว่ามึงไม่รอดหรอเจ๊
All of it.
จะ
It's on him.
พามึงไปหาหมอน่าจะ
I concur.
ช่วยได้มั้ง
But I must stabilize you first, Corporal.
No arguments. But if I'm gonna burst, then get me nice and close to that fucker.
Stay calm. High stress levels will only aggravate the parasite.
เก็บของก่อน
Whatever you say, sweetheart.
โอเคโอเคโอเค
Oh,
ไหวเปล่า เจ๊
shit, this bug's really messing with my guts.
Private, I must attend to the corporal as soon as possible.
เอ้ยเจ๊เข้าสภาพไม่ไหวไม่เหลือไม่ไหวไม่น่าจะไหวแล้วตอนนี้ เสียงอะไรวะเอฟเฟกต์มึงจะบิ้วอะไรหนาวะ อะไรวะเพลงมันโคตรบิ้วเลย
Hold it. I'm getting movement. Sporadic readings.
ใช่รู้
Down there, a Xeno! Guess Raven's droids didn't get them all yet.
Security is our keystone. All personal belongings will be returned on completion of contract. All personal transmissions will be delayed for screening. All portable data storage devices are strictly prohibited. Our secrets are our most precious commodity.
เร็วๆโอ้เฮีย โอ้เช็ด เสียง เหมือนน่าจะอร่อยนะ
Security is our keystone. All personal belongings will be returned on completion of contract. All personal transmissions will be delayed for screening.
เสียง ผักกับอ้อหวัดดีพอลูกหล่อ ด็อกเตอร์มึงดวงร้ายว่ะ ไอ้เฮียไอเอนดรอย
No way around, Private. You're gonna have to nail those droids.
เฮีย แม่งไปหาเดอะทีเมตไอ้เหี้ยเอ้ยหัวรุดแล้วยังขับยังเคลื่อนไหวได้โอ้ย แม่งโคตรถึกเลย เอาตัวนึง โอเคโถสองตายละ เฮีย โอ้ยเฮียตายยากชิบหายเลย โอเคเร็วเร็วเร็ว ทำอะไรไอ้เอาขึ้นรถเหรอได้ไว้นึง มีอะไรบ้าง เก็บก่อนโอเคคีย์การ์ด ตายเถอะไอ้เหี้ยเถอะไอ้เหี้ยถึกชิบหายเลย เร็ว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  สัตว์หน้าแม่ง เหี้ยถึกจังเลยวะ เหี้ยอย่างโคตรหนังเหนียว อือหือ ฉีดเมาฟินเมาฟินเอ้ย ตายเถอะ อย่าหนังเหนียวชิบหายเลย อ้าวหวัดดี เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ ตายเถอะไอ้เหี้ยกูต่อกูสับศอกสับศอกหลายครั้งอะ
Master.
โอเค เรื่องมันเป็นกฎใช่ไหม โอเค ซอง เอาอะไรดีวะ ซองเนี่ยตอนนี้ลูกซองมาอาจจะขึ้นก็ได้ฝีมืออาจจะขึ้นได้ได้ลูกซองไป เดี๋ยวเอาไปเอาอีกกระบอกจำได้ว่ามันเก็บกระสุนมีอีกกระบอกตรงนี้เอานี่นี่ แกบอย11นัด โอเค ลูกซองจะสะใจกว่าเยอะเลยเอาเข้าจริง ไปนำเจ๊นำเลยนำเลย โอ้ยเช็ด
Here at Weyland-Yutani, time is the key factor to profitability. Planning, projecting,
อย่าบักนะเว้ยเฮียเกมนี้
and meeting deadlines. Efficiency. Keep your eye on the goal, the company's financial viability.
เฮีย ขาแม่งสั่น
Our success creates your wealth.
หน้าเจ๊แบบแม่งเครียดมากเลยเครียดทุกเวลามาก ไหวเหรอวะ
Here at Weyland-Yutani, time is the key factor to profitability.
ตาลอยๆนะ ตาลอยๆ เออ
Planning, projecting, and meeting deadlines.
เร็วพอ
Efficiency. Keep your eye on the goal,
ตายยังวะ
the company's financial viability.
เกียกลับไปละ
Reboot from that motherfucker.
คำหยาบเจ๊เซ็นเซอร์ให้คุณหน่อยก็ได้นะ สแกนตาเจ๊ เร็ว
This is getting tiresome. My security teams are trying to contain the xenomorphs. Any interference will aid in the release of these dangerous creatures.
ไอ้เฮียนี่แม่ง
Let's not get involved in an internecine struggle. Listen to reason. Retreat from this facility and await rescue.
เอ
This is your last chance.
้ ยพาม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 อยู่ได้
He's pretty impressed with himself, huh?
เดี๋ยวไม่มีการหันมามองกูด้วย ไหวป่ะ โอ้เวน
Looks like we're well contained. Come on, let's keep moving.
Increased xenomorph agitation detected. Quarantine areas only.
เร็วเถอะ เร็วเถอะ เดินไวๆหน่อยเช่ กูไม่อยู่กับมึงตลอดนะเว้ย
Get the corporal into surgery.
เร็ว เร็ว เร็วเร็วค่ำค่ำเร็ว เฮียชักช้าจะได้ หัดตกเป็นแบบ
Get her strapped onto the table.
<laughs> โอเค โอเคต้องกูต้องทำเป็นกูต้องทำแบบกูต้องทำอาชีพหมอตำแย โอเคพา เร็ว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 
We are on emergency power here, so I am going to try to divert from Weyland Station at the pyramid. We are ready.
มองหน้ากูเจ๊เจ๊มึงต้องรอไป เจ๊
Just pray nobody notices the drain.
Katya, I should have known. These operations are vital to Weyland-Yutani's interests. Any attempt to compromise them is an act of sabotage, as per company directives.
Come on. Come on!
I knew you were a mistake, Katya. A faulty product line. Whatever you're doing,
เร็วเธอเร็ว เจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึงเข็มเจ็บเหมือนมดกัดเจ็บเหมือนมดกัดเจ๊เข็ม
I'm shutting it down.
Mr. Weyland? Carl. Please.
You sent the distress call that brought the Marines here. That was contrary to the company's interests.
ไอ้เหี้ยเอ้
Consider this an official reprimand.
ย ไม่รอดเหรอ
Okay, Private. Get her to the stasis pod. It's her only chance. Hypersleep will keep the corporal alive until we can get her to a proper medical unit.
Hyper sleep อ่ะ อ๋อ คือการ hyper sleep มันจะ
It's all we can do for her
ชะลอการไอตัวเอเลี่ยนมันโห
right now.
อ๋อ โอเค มันจะชะลอหวังนะ
Hello, Private. It's good to finally meet you.
อือฮึ
Please, don't be alarmed. And please, don't use the term artificial person. I prefer to be called what I am, an android. The company made me, but I'm on your side, not theirs. With your Colonial Marine cruiser and its dropships destroyed,
อ๋อเวน
there's only one way left forward.
ขอโซนก่อนนะ พอดีต้องหากระสุน
There, that device in Weyland's hand. It's an executive datapad
คือให้ กูไปแย่งกับไอ้
with an emergency transmitter.
แย่งไอ้สิ่งของนี่เห รอ
His personal rescue dropship will home right to it. I'll prep the corporal for travel. You go to the pyramid and get that datapad.
เออ Android จริงเหรอมันมี
I'll rendezvous with you there. Oh, and Private, say goodbye to Mr. Weyland for me, will you?
คือเหมือนเขาเหมือนจะมัดกับ คือน่าจะมัดเครื่องจักรไว้ไม่ให้มันหลุดอ่ะ <laughs> เป็นการปฐมพยาบาลแบบฉุกเฉินแล้ววะ ยอยเนาะ
I've sent the route to the pyramid, to your HUD.
โอเค เอาเวแล้ว
Unfortunate news. The power has gone down across the facility.
ไอ้เคียเดี๋ยว เอ้ย เฮ้ย เอากูไปไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ย no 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 จากกลไอ้เหี้ยไอ้ โอ้ย หายแล้วไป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 ตบมันตบมันตบมันลูกตบมันลูกตบมันตบมัน ตบมันไอ้เหี้ยตบมัน ตบมันเร็ว ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยระเบิดอีก อ๋อ นัวชลมุนวุ่นวาย เร็ว เฮ้ย เร็ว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  เฮ้ย ยิงกูหาพ่อมึงไอ้เหี้ย วิ่งเร็ว ฟัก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  เชี่ยเร็ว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  อ้าวเหี้ยแล้ว โอเวนละ ไปทางไหนวะ ให้กูไปทางไหน โอเคตายแล้ว ทางไหนวะทางไหนวะ ทางไหนกันแน่วะ ทางนี้เหรอ
Clearly you think you're
โอเคโอเค
safe.
อ๋อห้องควีนอย่าบอกให้ลงไปด้านล่าง
You are a grunt,
โอเค เพลงเงียบแล้ว
pawn, cannon fodder. The sooner you realize this, the better.
โอเคโอเค ต่อ ไปไปเฮียแอนดรอยโดนตบตายเฮีย ไปเถอะไอ้เฮียถึงชิบหาย ตายแล้วมันเล็งมาหากู อะชูวอกิ้ง
From our first voyages of discovery to faster-than-light commerce, the Weyland-Yutani Corporation.
เฮ้ย อะชูวอกิ้ง โอเคตายเถอะตายเถอะเฮียพีซพีซกูตายแล้วตายเถอะเฮียตายกูเถอะ
Weyland-Yutani,
โอเคโอเค
building better world.
ไอเวลแลนด์ไอเฮียตาแก่เอ้ย เวลแลนด์หรือ ไอเวลแลนด์แม่งทำชิบหายเวลแลนด์เหรอหรือ ชื่ออะไรอย่างนั่นแหละ แต่แก่นั้นทำให้พวกกูชิบหายอะ แม่งเลือกงานดีๆไม่ชอบไอ้เหี้ยสงสัย สมัยนี้มันหางานยากแล้ววะก็ต้องมา
From our first voyages faster than light commerce,
ดาวอังคารมาเพื่อโน่นนี่นั่น
Weyland-Yutani Corporation has been at the vanguard of the frontier.
ไอ้เหี้ย กูรู้นะมึงยังไม่ตายไอ้เด็กเหี้ย
Weyland-Yutani,
ทางนี้เหรอ
building better worlds.
หาเลยละกัน หาเลยละกันเอาใส่หนัวแม่งดีกว่า ไหนวะ ไอ้เหี้ย
From our first voyages of discovery
ตายเถอะมึง
to faster than light commerce, the Weyland-Yutani Corporation has been at the vanguard of the frontier.
ตายเถอะไอ้เหี้ย โอ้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 ชิดชิดชิด
Weyland-Yutani, building better.
โอ้ย โอ้ยจะตาย เฮ้ย อ่านแล้วเว้ย โอเครอละ เร็ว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  เร็วเร็ว
From our first voyages of
ไปทางไหนต่อปลอดไลท์ซายดิโอเค
Over there, Private.
โอเคโอเค
Those are the elevator controls that will get you down to Weyland's location.
แป๊บแป๊บแป๊บ ไอ้เหี้ย เออตายสักทีตายเถอะตายเถอะ โอเค
Elevator to restricted area activated.
ทำอะไรเรียบร้อย ไป
Security protocols engaged.
อ่านอะไรต่อ
Please show vigilance around exotic artifacts.
ช่างแอร์ในตำนานนี่อ่ะ ไป
It seems you've been locked out of the central chamber. You'll have to find an
เสียงเหมือนไอ้เกาะหน้า
alternative route to the elevator.
เฟสฮักเกอร์ป่ะวะ
One moment. Blueprints show an alternative route across the service walkways. There's a route outside from the next room.
เกือบไปแล้วไหมล่ะ มีปืนไฟอย่างนี้แสดงว่ากูต้องย่างสดใช่ไหม ไม่ได้เลย ไปต่อ ง่ายดีว่ะ โอ้ผิดทาง ทางไหนต่อวะ อ๋อลิฟต์มันคือลิฟต์ไอเวน โอเคทางไหนต่อ หวังว่าตอนนี้จบ แบบสวยงามพระรามเก้าเก้า กูยิงโดนอะไรมันวะ โดนส่วนบริเวณหลังมันอะไอตัวคล้ายๆท่อไอพ่นอะ ตายอย่างทรมาน suffer เหี้ย ไม่ต้องมาเหี้ย ตายแล้วเหี้ย โอเค เฮ้ยไอ้เหี้ยทำให้กูตกใจไอสัตว์ อ่ะเละซะเหี้ย ไม่ต้องเดินไอ้เหี้ยบอกเลยไม่ต้องเดิน โอเค
Commerce, the lifeblood of human endeavor.
ฮะ
Exploring new frontiers, discovering new resources, inventing new technology,
บา บาเหี้ยพั่มไอ้เหี้ยพั่ม
providing hope in homes.
สัตว์พั่มชิบหายเลย
Weyland-Yutani, building better world.
ไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์ สงสัยจบยากแล้วไอ้เกมเหี้ยนี่ อ๋อเหี้ยตัวแม่งโดนบิดไอ้เหี้ยโดนบิดเข้าไปในตรงนี้เหี้ยโคตรอนาถเลย
Commerce, the lifeblood of human endeavor. Exploring new frontiers,
ห้ามอยู่ได้เหี้ย
discovering new resources,
ไม่เข้าใจหรอกว่าความลำบากคืออะไรอะที่ต้องมาเจอไอ้พวก
inventing new technology,
Xenomorph เนี่ย
providing hope in homes.
เหี้ย ไม่เข้าใจหรอกว่าการที่กูผ่านไอ้ Xenomorph มาแบบ
Weyland-Yutani, building better worlds.
fuck cutscene นางพญาตายหาแล้วใช่ไหม ไอเด็กเหี้ย ไม่จบใช่ไหมfuck เกอ
Warning. Unidentified xenomorph detected in central chamber. Advanced quarantine protocols engaged.
อุ้ยเชี่ยมันควิดมันควิดไอ้เชี่ยมันควิดมันควิดอ๋อ ไอ้เชี่ยโดนแดกอ่ะแหละ ไอ้เหี้ยโดนควิด
Warning. Unidentified xenomorph detected in central chamber. Advanced quarantine protocols engaged.
ตัวแตกตายซะไอ้ห่า ไอ้ห่าหมอตำแยเอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยลูกเหี้ย ให้กูได้พักเถอะไอ้ขอร้อง เฮ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย เร็วเร็วเร็วโอ้คือจะตายไอ้เจ้าแม่งคาจะ reload อ่ะ
Unidentified xenomorph detected in central chamber. Advanced quarantine protocols engaged.
เฟรม โอเครอดละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ตายเถอะตายเถอะขอร้องขอร้องขอร้องตายกูเถอะมึงบักก็ดีบักก็ดีออกมาไม่ได้ดิออกมาไม่ได้ดิ
Quarantine protocols suspended.
เฮียชักดิ้นชักงอโอ้โอ้โอ้
Access to restricted area
โอ้ ออกไม่ได้ดิ
Have a nice day.
ฮันแน่ไอสัตว์โดนบักกูแด